สวัสดีค่ะ นางสาวเบญญา สือกรวราที่22ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวไตรณัช ฉานะเลขที่4ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวรัญญารุ่งเรืองเลขที่19ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุภาวิสุเลขที่30ค่ะ
มาทำอะไรกัน
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอการออกแบบโปรแกรมนะคะ ประเภทของการออกแบบโปรแกรมนะคะ 1. แบบผังงานเรียงลำดับ 2. แบบผังงานซ้ำๆ 3. แบบผังงานมีทางเลือกค่ะ
เครื่องมือการออกแบบโปรแกรม 1. การออกแบบโปรแกรมโดยใช้อัลกอริทึม 2. การออกแบบโปรแกรมโดยใช้รหัสจำลอง 3. การออกแบบโปรแกรมโดยใช้ผังงานค่ะ
การวิเคราะห์อัลกอริทึมค่ะ ข้อมูลนำเข้า ประมวลผล แสดงผล ข้อดีของการออกแบบโปรแกรม 1. ช่วยลำดับขั้นตอนการทำงานของโปรแกรม และสามารถนำไปเขียนโปรแกรมได้โดยไม่สับสน 2. ช่วยการดัดแปลงแก้ไขทำได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว 3. ช่วยในการตรวจสอบและแก้ไขโปรแกรมได้ง่ายเมื่อเกิดข้อผิดพลาด 4. ช่วยให้ผู้อื่นสามารถศึกษาการทำงานของโปรแกรมได้อย่างง่ายและรวดเร็วมากขึ้น วิธีการเขียนแผนผังที่ดีนะคะ 1. ใช้สัญลักษณ์ตามที่กำหนดไว้ 2. สามารถแสดงทิศทางการไหลของข้อมูลจากบนลงล่างหรือซ้ายไปขวาค่ะ 3. คำอธิบายในภาพควรสั้นกระทัดรัดและเข้าใจง่าย 4. ทุกแผนภาพต้องมีลูกศรแสดงทิศทางเข้าออก 5. ไม่ควรโยงเส้นเชื่อมผังงานที่อยู่ไกลกันมากๆค่ะ ประโยชน์ของผังงานนะคะ 1. ช่วยลำดับขั้นตอนการทำงานของโปรแกรม และสามารถนำไปเขียนโปรแกรมได้โดยไม่สับสน 2. ช่วยในการตรวจสอบและแก้ไขโปรแกรมได้ง่าย เมื่อเกิดข้อผิดพลาดค่ะ
3. ช่วยในการดัดแปลงแก้ไขทำได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว 4. ช่วยให้ผู้อื่นสามารถศึกษาการทำงานของโปรแกรมได้อย่างง่ายและรวดเร็วมากขึ้นค่ะ
โปรแกรมคำนวณปริมาตรทรงกลมนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าตาแอปหน้าแรกค่ะ อันนี้จะเป็นการหาปริมาตรทรงกลมนะคะ
ปริมาตรทรงกลมนะคะสูตรคำนวณหาปริมาตรทรงกลมนะคะ ปริมาตรทรงกลมเท่ากับ4คูณ3.142คูณ r 3หาร3 r นะคะก็คือรัศมีของทรงกลมค่ะ
ปริมาตรของครึ่งทรงกลมนะคะ ปริมาตรของครึ่งทรงกลมเท่ากับ2คูณ3.142คูณ5คูณ53ค่ะ
การเริ่มต้นแล้วก็การรับค่าคำนวณ การออกแบบโปรแกรมคำนวณปริมาตรวงกลม เริ่มต้น การรับค่าคำนวณ v เท่ากับ4หาร3 พาย r 3 v เท่ากับ4หาร3พาย r ยกกำลัง3ค่ะ v เท่ากับ4หาร3พาย r ยกกำลัง4ผลลัพธ์การคำนวณแล้วก็จบการทำงานค่ะนะคะ ดีที่สุดคือ ข้อที่1ความถูกต้องของเนื้อหาค่ะ มีคนประเมินให้ 18 คนค่ะ ข้อที่2คือลำดับขั้นตอนของเนื้อหา มีเพื่อนประเมินให้ 18 คนค่ะ ข้อที่4การใช้เทคโนโลยีในการนำเสนอค่ะ อยู่ในระดับดี มีเพื่อนประเมินให้ 18 คนค่ะ การมีส่วนร่วมของสมาชิกในกลุ่ม มีเพื่อนประเมินให้ดี 18 คนค่ะ และข้อที่แย่ที่สุดคือ ข้อที่3ความสร้างสรรค์ของการนำเสนอผลงาน มีเพื่อนประเมินให้ดี 15 คนค่ะ
แล้วก็ประเมินให้อะไรอีก สีส้มอ่ะ สีแดงอ่ะ หมายถึงข้อ3อ่ะ
ข้อที่3ความสร้างสรรค์ของการนำเสนอผลงาน มีเพื่อนประเมินให้ 6 คนค่ะ
ประเมินว่าอะไร6คนนั้นนะ
ประเมินให้อยู่ในระดับที่2ค่ะ ซึ่งปานกลางค่ะ
อ่า